จะขอนำผู้ศรัทธาในองค์พญานาคราช ไปทำความรู้จักกับจอมนาคาธิบดีให้มากขึ้นอีกก้าวหนึ่งครับ กับองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช หรืออีกพระนามหนึ่งคือพ่อปู่องค์ดำแสน หรือที่หลายๆท่านเรียกกันว่าท่านแสน ท่านมีประสูติการจากไข่ฟองที่เจ็ดในองค์พญาศรีสัตนาคราช และพระนางรัตนานาคเทวี เจ้าผู้ของนครศรีสัตบาดาล มีเขตการปกครองลุ่มแม่น้ำโขงไทยไปจนถึงดินแดนฝั่งลาว เมื่อไล่เลียงเชื้อสายก็พบว่าองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช สืบเชื้อสายมาจากตระกูลวิรูปักษ์และตระกูลจักรพรรดิจักรวาล เนื่องจากพญาศรีสัตนาคราชมีพระมารดาที่สืบเชื้อสายวิรูปักษ์และพระนางรัตนานาคเทวี สืบเชื้อสายจากพญาอนันตนาคราช ดังนั้นองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช จึงมีศักดิ์เป็นเหลนขององค์ท้าววิรูปักษ์และเป็นหลานแห่งองค์อนันตนาคราชนั่นเองครับ การเกิดขององค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนั้นมีความเชื่อว่ามาจากไข่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช เป็นโอรสเพียงพระองค์เดียวในพญาศรีสัตนาคราชและพระนางรัตนานาคเทวี มีพี่น้องร่วมสายเลือดเป็นหญิงทั้งสิ้น สิบเก้า พระองค์ และเป็นราชโอรสเพียงพระองค์เดียวของพญาศรีสัตนาคราช การเกิดขององค์ดำแสนสิริจันทรานั้นนับได้ว่ายิ่งใหญ่มาก นอกจากองค์พญาศรีสัตนาคราชจะมีโอรสสืบเชื้อสายแล้ว องค์อนันตายังได้นักรบคู่พระทัยและเหล่าอสรพิษก็ยังได้ผู้นำที่คอยปกป้อง และนาคราชก็ได้ก่อกำเนิดอีกหนึ่งตระกูลขึ้น นั่นคือตระกูลกันหาโคตมะอีกด้วย นับว่าท่านเกิดมาพร้อมภาระและหน้าที่อันยิ่งใหญ่หนักอึ้ง เมื่อครั้งที่องค์ดำแสนสิริจันทราอยู่ในไข่นั้น ไข่ของท่านมีลักษณะเป็นสีดำทอง มีวงแหวนรัดรอบเป็นสีแดง ตลอดระยะเวลาที่รอฟักไข่นั้น จะมีสายฟ้าฟาดรอบๆใบอยู่เสมอๆ สร้างความประหลาดใจอยู่ไม่น้อย โหรทำนายไว้ว่า นาคน้อยนี้จะมีอิทธิฤทธิ์มาก ให้นำไปพักที่วังบาดาลทะเลลึก เมื่อได้ฟังดังนั้น องค์พญาศรีสัตนาคราชจึงนำท่านไปหลอกกันฟักที่นั่น เมื่อถึงเวลาฟัก พายุกระหน่ำถาโถมอย่างแรง ฟ้าฟาดลงกลางทะเลไป กระทบเปลือกไป เหมือนกับรับทราบ ฝูงปลาน้อยใหญ่ต่างหลบเข้าที่ของตนเอง อย่างพร้อมเพรียงเหมือนรับทราบ พญาครุฑทั้งหลาย เมื่อรับรู้ถึงการเกิดอีกหนึ่งจอมนาคา ผู้จะมาต่อก่อน ฝูงครุฑบินวนเหนือผิวน้ำ เพื่อหล่อสังเกตการณ์และกำจัดนาคน้อยเสีย พญาศรีสัตนาคราช